จริงๆมันใส่คืนนี้ก็ได้แต่ว่าไม่มีก็เลยใส่พรุ่งนี้เช้าแล้วกัน
ดีจ้าของแจกของเฮาปอยสวัสดีนะจ้าของแจกพรุ่งนี้
แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าฉันไม่ตื่นมาอุ่นนะ
มาม่าไข่
กล่องเท่าไหร่อ่ะ กล่อง ต่อไปเท่าไหร่กล่อง ห้าสิบห้าบาท ไม่ห้าสิบห้าบาทได้กี่ชิ้น ห้าสิบ ว้าวลงทุนมาก มีคนจำหน่ายทุกเพิ่ม ถูกเยอะนะ
เห็นไหมเราทำบุญเราก็ถูกหวย
ถูกกว่าจะถูกบอกเลยทำอะไรมาเพิ่มมาถือนะเจ้าดูดิ ไม่ใช่พี่ติ๊ก
เอาไหมหารเอาไหมด้วยกันใช่ไหม นี่จ้ะ
แต่ว่าพี่ติ๊กเป็นคนบอกเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ดอะ
อืม ดวงเราทำบุญดวงเรามันสมพงษ์กันไง ก็เลยพากันถูก
ผมก็ลงมาเลย
นี่จ้ะขนม อันนี้ขนม ป้าอ้อยจะแกะ แกะเป็นห่อเป็นห่อเนาะจ้ะแจก นี่กะมาม่าไข่ เชฟอ้วนสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ มาม่าไข่ นะจ๊ะเนาะ
ตรงนี้เหรอ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวป้าอ้อยก็ จะแพ็คเนาะจ้ะแพ็คให้เสร็จแล้วก็จะไปตำส้มตำกินข้าวกันเนาะจ้ะ
ตัวไข่อุ่นให้แล้ว
แล้วก็จะมีขนมจีนด้วยเด้อจ้า นี่จ้ะ แล้วก็นี่หม้อขนมจีนรังสรรค์ด้วยแม่ครัวคนสวย <laughs> แม่ครัว
อืม
น้องเพลงบอกลุงมาดิ
ลงลงจะมาลุงอย่างจ๊ะ
นี่จ้า ขนมจีนน้ำยาพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้ เราจะทำก็จะมี มาม่าไข่แล้วขนมแล้วก็น้ำยาขนมจีนเนาะจ้ะหม้อใหญ่ๆสวยมาก สีสันน่ากินมากเลยจ้า สีสวยๆ เบิ่งแน่คุณน่ะ แต่แซ่บบ่คะ เอาบุญน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะจ้ะ มีผัก มีแตง กะหล่ำ แล้วก็ถั่วเนาะค่ะเนาะ ผักของเฮา ผักน่ากินมาก
พักเบรกตัวนี้
ฮะ
ชุดพักเบรก
อืม
ชุดผักเบ นี่จ้า
เพราะว่ากองไข่จริงมันเหลือ
เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะแพ็คต่อเนาะจ้า แพ็คให้เสร็จ แล้วก็มีขนม น้องเหมียว น้องเหมียวจะแพ็คช่วยหรือไง ถ้าเป็นกฐินนะ ไม่ได้จับหรอกค่ะ
เธออย่ามาบูลลี่ลูกฉันน้ำอ้อยเธอไม่เธอไม่อุ้มลูกฉันเอง
บอกกฐินจับหน่อย จะตบอย่างเดียวอ่ะ อืม
ปลาแพ็กเกจสวยจังกล่องสวยจัง
มา แพ็กเกจน่ารักไหม
อืม
มาจ้ะเรามาทำกัน กำลังจะไปอาบน้ำ
จะไปอาบน้ำจ้ะ ไปจะมากินเหล้าต่อ ตอนเช้าก็ให้ยายเตียงลุกมาอุ่นไอ้นั่นขนมจีนไง
นี่ อืม อาจ้าป้าอ้อยขอแพ็คสักแป๊บนะจ๊ะเนาะ
ปตอปตอจะมาเฮ็ดเอง
อันนี้คือแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะ
ตาม
พัก
ได้
แพ็คเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ไปแจกเลยเนาะจ๊ะ ปีนี้ ของแจกเยอะปีที่แล้วก็เยอะเหมือนกันจ้ะปีที่แล้วก็สองร้อยก็ถ้วยเหมือนกัน
รอบนี้จะ
ได้มาเลยจ้ะ
แต่ปีนี้
รอบนี้ตึกจะทรงตัวดีกว่าทุกรอบ
อิ่ม เพราะมีทั้งขนมทั้งไข่ทั้งมาม่าเนาะจ๊ะ
มั่นคงกว่า
เสร็จเรียบร้อย ไวๆ ที่แรกก็อยากแจกน้ำน้ำแหละแต่บ่มีถังแช่น้ำเนาะจ๊ะมันต้องแช่เย็นๆ
ไม่
ที่ห้องน้ำอยู่ไหน
เลยแจกแต่ขนม
ห้องน้ำอยู่ไหน ทำให้กูต้องถามไหม
พรุ่งนี้เราเจอกันเนาะจ๊ะเนาะ
มันก็เล่นสามคนไม่ได้ไหม
อยู่ที่วัด พรุ่งนี้เจอกันที่วัด
เธออะ อยู่ในนี้ คือเธออะ
ดูปลา
ไอ้อ่อยไปดึงแค่นี้เลย
ฮะ แต่ก่อนเต็มตู้เลยเนาะจ๊ะเหลืออยู่สองตัวตัวใหญ่มาก ปลาทอง
นนกูไม่เคยเข้านะ
เอาพอแล้วเอาเธอถามมาลองดู
กูยังไม่เคยเข้าแต่ว่ากูรู้ว่าห้องน้ำ
โอ้พัดลมหนาวจังเร็ว
นะ ก็ไปถอดเสื้อที่ไง
ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะจ๊ะบ่ยาวหรอก
มาตามมึง
สองสามนาทีเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยในเด้อจ้าฮักและเมตตาป้าอ้อยในเด้อพี่น้องจ้าแล้วสวัสดีค่ะ
วางสนุก วาง วางให้ถูกเกณฑ์ด้วย